มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมิง อรินทมาศโดนแฉหนักนะคะ ขุดคุ้ยอดีตแย่งแฟนชมพู่ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับสาวหมิง อรินทมาศบุญครองทรัพย์ อดีตนางสาวไทยปี 2546 ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจเล่าถึงความรักที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ผ่านทางรายการ Club Friday Show โดยได้เล่านะคะ ว่าครั้งหนึ่งหลายคนคงจำกันได้ จากกรณีของนางเอกสาวซุปตาของไทยอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ได้เลิกรากับอดีตแฟนไฮโซหนึ่ง ธนวัฒน์วานิชานนท์ซึ่งคบหากันนานกว่า 8 ปีนะคะ ก่อนจะมาพบรักแล้วก็แต่งงานกับน็อต วิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เหตุผลของการเลิกในครั้งนี้หลายคนเมาส์สนั่นวงการ ว่าเลิกเพราะว่าหมิง อรินทมาศเป็นมือที่3นะคะ เข้ามาแทรกกลางโดยพอไฮโซหนึ่งได้คบกับสาวหมิง สุดท้ายไปไม่รอด เลิกรากันไป ทางด้านไฮโซหนึ่งก็ได้ตามง้อ สาวชมพู่ แต่สาวชมพู่ใจแข็ง ไม่ยอมกลับไปคบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาวหมิงได้ออกมาชี้แจง จากรายการก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากแห่คอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอาทิ ถ้าไม่มาออกรายการนี้คนก็ลืมๆไปหมดแล้วนะ นี่เหมือนรายการลากมาแห่กลางสี่แยก ฮือฮาขุดคุยกันอีกรอบ จำแค่ตอนเคสหนึ่งแฟนเก่าชมพู่ ตอนนั้นจะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ เขาคบกันอยู่คนรู้ทั้งประเทศ งงค่ะ แบ๊วไม่เชื่อ พูดเอาดีเข้าตัวเก่งมากๆ นิสัยเสียอย่างแรง ชาตินี้เธอคงไม่มีวันเจอรักแท้ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นดังกล่าว นั้นเดือดมากจริงๆเลยค่ะ งานนี้สาวหมิงจะว่าอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ